สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมไทยากิหรือขนมปลานะคะ ด้วยใช้แป้งสำเร็จรูปที่เราผสมจากสูตรก่อนนะคะ เราสามารถทำวาฟเฟิลไทยากิ ขนมโดนัทจิ๋ว เค้กส้มได้นะคะ วันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีแป้งสำเร็จรูปของเราที่ผสมแล้วพักไว้ในตู้เย็น 1 ชั่วโมงนะคะ มี filling นะคะ วันนี้เราจะใช้ไส้สตรอเบอรี่นะคะ จะใช้ยี่ห้อเบฟฟู้ดยี่ห้อควีนที่มีขายตามร้าน Bakery หรือว่าแมคโครโลตัสทั่วไปก็ได้นะคะ แล้วก็มี ลูกเกดนะคะ ลูกเกดนี่เอามาตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่งแบบนี้สำหรับทำเป็นตาของปลานะคะ แล้วก็เครื่องทำ ขนมไทยากินะคะ เครื่องทำขนมไทยากิเนี่ยข้างในจะเป็นรูปปลา2ตัวแบบนี้นะคะ อันนี้เตาเราวอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ตาของปลาก่อน หยอดตาของปลาไปก่อนนะคะ ใส่ตาปลาแล้วให้ใส่แป้งไปนะคะ อุ้ย เน้นๆตรงหางนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหางมันไม่เต็ม มันจะไม่สวย แบบนี้นะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่แยมนะคะ ใส่ไส้ของมัน ขนมปลานี่อร่อยตรงที่มีไส้นะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ย มันจะล้นนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดู เสร็จแล้วก็ใส่แป้งทับปิดหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ พยายามปิดตรงที่เป็นไส้นะคะ อย่าใส่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวมันจะล้นไม่สวยงาม แล้วก็ปิดเตาไว้ จับเวลา 3 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูตอนที่สำเร็จแล้วค่ะ ตอนนี้จะครบเวลาแล้วนะคะ เราสามารถเปิดดูได้ อ้าว ขนมปลาของเรา ตอนนี้ติดอยู่ที่ ข้างบนนะคะ ก็ใช้ไม้นะคะ ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ แซะมันออกมานะคะ ค่อยๆดึงเบาๆ ก่อนใช้เครื่องก็ให้เอา น้ำมันพืชนะคะ ลูบๆหน่อย จะทำให้ไม่ติดพิมพ์ แต่ว่ามันจะมีผลทำให้หน้ามันไม่ค่อยสวยนะคะ ถ้าทาน้ำมันพืชเยอะไป นี่เห็นไหมคะ ปลาของเรามีตาด้วย นะคะ พักให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการแพ็คขนมค่ะ นี่ปลาของเราสวยงามนะคะ ขอบๆตรงนี้เราก็เล็มทิ้งนะคะ อันนี้ไส้ไม่ทะลักนะคะ เดี๋ยวต่อไป เราจะสอนวิธีการแพ็คนะคะ แพ็คขนมปลา พักรอให้มันเย็นก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแนะนำวิธีการ บรรจุเพื่อขายนะคะ ที่ทำอยู่เนี่ยแป้ง1ถุงจะทำขนมปลาได้ประมาณ 70-80 ชิ้นนะคะ แล้วก็เราจะขายตัวละ 5 บาทนะคะ แพ็คให้อยู่ใน 2 ชิ้นใน 1 ถุงนะคะ ถุงใช้ถุงแก้วขนาด 4 คูณ 6 นิ้วนะคะ ถ้าคนไหนทำแพ็คขายตัวละ 5 บาท ก็ใช้ถุง 3 คูณ 6 นะคะ ให้มันเล็กกว่านี้พอดีที่นี่ขายก็ขาย 2 ตัว 10 บาทนะคะ เวลาทำนะคะ เราก็ติดสติกเกอร์ รสนะคะ จะทำอยู่หลายๆรส เพื่อไม่ให้ลูกค้าเบื่อนะคะ อย่างเช่นรสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต รสบลูเบอรี่นะคะ 3 รสนี้จะเป็นรสที่ขายดีนะคะ บางคนไม่ใช้ filling จะใช้เป็นไส้ขนมแบบกวนก็ได้นะคะ อย่างเช่นไส้ชาเขียว ไส้ถั่วแดง อย่างนั้นก็อร่อยดีนะคะ และเราสามารถที่จะเพิ่มราคาในการขายของเราได้นะคะ อันนี้เราก็แพ็คนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ให้ ลาหันหน้าเข้าหา หันตาออกนะคะ แล้วก็ใช้สกอตเทปนะคะ ติด แบบนี้นะคะ สวยงามขายถุงละ 10 บาท ง่ายๆนะคะ แป้งของเราสามารถทำได้หลายอย่าง ถ้าสนใจอยากไม่รู้ว่าเอ๊ะแป้งทำยังไงก็ติดตามกดไปดูคลิปที่ทำแป้งแล้วก็ทำตาม อย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ